สวัสดีค่ะ จุลพันธ์ยันรัฐบาลตั้งใจแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2 รวดเดียว 10,000 เตือน 2 ล้านคนลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่ถูกต้องหวั่นเสียสิทธิ์ แจ้งเลื่อนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เพื่อลดความสับสน วันที่ 20 กันยายน 2567 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง เปิดเผยถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่า ยืนยันว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะแจกทุกคนที่ลงทะเบียน และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยกลุ่มแรกที่รัฐบาลจะโอน 10,000 บาท คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการในวันที่ 25-30 กันยายนนี้ ส่วนเฟส 2 ตั้งใจจะแจกเข้าไปในระบบวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งรัฐบาลได้เตรียมงบปี 2568 ไว้แล้ว 1.8 แสนล้านบาท แต่จะแจกเมื่อไหร่ต้องรอการพัฒนาระบบก่อน แต่ไม่เข้าใจว่าข่าวที่บอกว่าไม่แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเอามาจากไหน เพราะรัฐบาลตั้งใจจะแจกแน่นอนผ่านระบบวอลเล็ตเพื่อต้องการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย นายจุลพันธ์กล่าวว่าการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตของผู้มีสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐปัจจุบันมียอดทั้งสิ้น 36.4 ล้านคน ในจำนวนนี้มีหลายแสนคนที่ลงทะเบียนเลขบัตรไม่ถูกต้อง และที่สำคัญมีถึง 2 ล้านคนที่ยังยืนยันตัวตนผ่านระบบ KYC ไม่สำเร็จ จึงขอแนะนำให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบในแอปทางรัฐ เพื่อยืนยันตัวตนให้ครบถ้วนทุกขั้นตอน เพราะหากทำไม่ครบถ้วนก็จะไม่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต นายจุลพันธ์กล่าวว่ากรณีมีการเลื่อนประกาศผลลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตและวันลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปไม่มีกำหนดนั้นยืนยันว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนสาเหตุที่เลื่อนเพราะไม่ต้องการสร้างความสับสนและลดความซ้ำซ้อนของประชาชนเพราะกลุ่มคนเปราะบางปกติจะอยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งรัฐบาลมีแผนจะให้เงินสด 10,000 บาทอยู่แล้วซึ่งถ้าได้รับเงินสดแล้วก็ไม่ต้องเดินทางมาธนาคารรัฐเพื่อลงทะเบียนอีก การเลื่อนเพื่อป้องกันความสับสนเท่านั้น ส่วนจะเลื่อนไปเมื่อไหร่จะต้องรอคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่มารับช่วงพิจารณารายละเอียดเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตต่อ เนื่องจากคณะกรรมการชุดเดิมได้หมดหน้าที่ไปตามการเปลี่ยนแปลงนายกแล้วคาดว่าน่าจะตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เสร็จในเร็วๆนี้นายจุลพันธ์กล่าว นายจุลพันธ์กล่าวว่าส่วนการยกเลิกประมูลระบบการชำระเงินของแอปทางรัฐยืนยันว่าจะเดินหน้าเปิดประมูลแต่รายละเอียดเป็นเรื่องของ DGA ที่จะดำเนินการมั่นใจว่าการพัฒนาระบบจะทันตามกรอบเวลา เพราะขณะนี้ระบบมีการตั้งต้นแล้วไม่ได้เริ่มจากศูนย์ และมีเวลาพัฒนา 9-12 เดือน ซึ่งทาง DGA ก็มีบุคลากรที่มีความเป็นมืออาชีพ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ